สืบเนื่องจากที่ผู้สื่อข่าวได้รายงานความคืบหน้าสถานการณ์สู้รบบริเวณภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษนะคะ หลังจากทหารไทยสามารถเข้ายึดพื้นที่ได้เมื่อเวลา 18:50 น.ของวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา ต่อมาในช่วงเวลา 3:30 น.ค่ะ วันที่ 26 กรกฎาคม เพจกองทัพบกทันกระแส ซึ่งเป็นช่องทางสื่อสารอย่างเป็นทางการของกองทัพบกรายงานว่ากองกำลังทหารกัมพูชาได้เปิดฉากโจมตีภูมะเขืออีกครั้งในความพยายามบุกยึดคืน อย่างไรก็ตามกองกำลังไทยสามารถตอบโต้และรักษาพื้นที่ได้อย่างเด็ดขาด จนกระทั่งเมื่อเวลา 8:45 น.เพจดังกล่าวได้โพสต์ข้อความว่าภูมะเขือยึดได้แล้ว พร้อมภาพการปักธงชาติไทยบนยอดเขา และการร้องเพลงชาติไทยอย่างกึกก้อง ประกาศอธิปไตยอย่างชัดเจน พร้อมข้อความเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ และอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์คนดังที่ออกมาอัปเดตสถานการณ์การปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชาอยู่ตลอดนั่นก็คือแพรรี่ ไพรวัลย์ค่ะ ที่คอยเกาะติดข่าวสารและนำมาอัปเดตผ่านเพจ Facebook ส่วนตัวที่มีผู้ติดตามกว่า 4 ล้านคนนะคะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็มีชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์แซะแพรรี่ กรณีที่แพรรี่ได้โพสต์ข้อความว่าทหารเขมรไปเฝ้ารากมะม่วง หาว่าเป็นการสะใจที่ทหารเขมรนั้นเสียชีวิต ซึ่งแพรรี่ก็ออกมาโพสต์ข้อความโต้กลับทันทีว่า มึงต้องเข้าใจคำว่ามันรุกรานกับการที่กูสะใจที่มันตายให้ออกก่อนนะคะ ทหารหลายกองพันของเขมรมันพยายามรุกรานและตอบโต้ทหารไทยเข้ามา มันเป็นภัยอย่างร้ายแรงที่สุดทั้งต่ออธิปไตย ทั้งต่อชีวิตและความสงบสุขของพลเมืองในประเทศของเรา การที่กูบอกว่าปืนใหญ่ของไทยส่งมันไปเฝ้ารากมะม่วงเรียบร้อยแล้วกูก็แค่รายงานตามที่ข่าวเขานำเสนอ แค่ใช้วิธีพูดตามภาษาของกูที่เป็นกระเทย เพราะกูดีใจที่ทหารสามารถปกป้องอธิปไตยและชีวิตของชาวบ้านไว้ได้ค่ะ เท่านั้นเลย รับบทเป็นนางเอกอีกแล้วนะพวกมึง แพรรี่ยังได้โพสต์คอมเมนต์ที่ได้โพสต์แบบดีๆปกติแต่ก็ไม่แชร์กันบอกว่าทหารเขมร100 คนที่ตายที่ภูผีควรได้นอนกอดลูกกอดเมียอยู่ที่บ้าน ไม่ใช่มานอนกอดรากมะม่วงเพื่ออีฮุนเซนกับตระกูลของมัน ไม่ควรมีใครต้องตายเพื่อความบ้าอำนาจของไอ้แก่คนหนึ่ง ที่แค่จะเดินไปสระว่ายน้ำหน้าบ้านยังเดินไม่ไหว ซึ่งก่อนหน้านี้แพรรี่ก็อัดคลิปนะคะ บอกว่าให้ดูสีหน้าแววตาของคนเขมรสิ ที่มาอยู่ประเทศไทย มันก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน มันก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำแต่ถ้าเป็นพวกเขมรที่มันมาหากินบ้านเรา แล้วมันมาโพสต์ข้อความสะใจ หลังจากที่คนไทยโดนระเบิด อันนี้แหละสมควรที่จะจัดพวกมัน
ทหารเขาเอาคืนให้แน่นอน ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ แต่คุณก็ไปลองไปถามใจพวกคุณดูว่าคุณรู้สึกโอเคใช่ไหมแค่ว่ามันติดป้ายแค่ชื่อว่าเขมรปุ๊บแล้วคุณพร้อมที่จะแบบ อยู่ดีๆคุณก็ไปจัดการเขาวันเนี้ย แบบที่ทำกันอยู่ตอนเนี้ย ที่ดิฉันเห็นน่ะมันคุณคิดว่ามันโอเคเหรอ คุณดูสีหน้าแววตาเขาสิที่ดิฉันดูว่าคลิปที่เขาแชร์มา ดูสีหน้าแววตามันสิ มันก็หวาดกลัวเหมือนกันมันก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน มันก็แค่รู้สึกว่ามัน ผิดเหรอที่เกิดเป็นคนเขมร แล้วก็อุตส่าห์หนีจากบ้านเกิดเมืองนอนมาแล้วหนีตาย มาอยู่เมืองไทยหาเช้ากินค่ำ แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนเลยถ้ามันโพสต์สนับสนุนสงครามโพสต์สะใจที่เห็น เรา ถูกระเบิดหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ถ้ามันมีการโพสต์สะใจแล้วมันก็ยังมาอยู่บ้านเราทำงานบ้านเราหากินบ้านเราอันเนี้ยควรจัด ถ้าสมมติว่ามันมาหากินอยู่บ้านเรา มากินมานอนอยู่บ้านเรา แต่โพสต์โซเชียลสะใจ ที่เราถูกโจมตี หรือคนที่ในบ้านเราเสียชีวิตหรืออะไรถ้ามันสะใจ เห็นด้วยกับความใช้ความรุนแรงค่อยจัดการมัน แต่ถ้ามันไม่ได้สะใจไม่ได้เห็นด้วยหรือมันไม่ได้สนใจมันแค่ว่ากูแค่ทำมาหากินกูไม่สนใจอะไรอย่าไปทำร้ายมันเลย อย่าไปทำร้ายเขาเลยค่ะ อย่าไปทำร้ายเขาเลย มีวิธีเดียวที่ทำได้คืออะไรรู้ไหม ที่ทำได้เลยนะแบบที่ เป็นอารยชนอ่ะคือไปกดดันให้รัฐบาลน่ะ ผลักดันพวกแรงงานพวกนี้ออกไปให้หมด ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย ทหารบ้านมึงอ่ะ ใช้ความรุนแรงนะ อยากรบอยากมีสงครามกับบ้านกูนะแต่ในขณะเดียวกันพวกมึงอ่ะมันก็ส่งพวกมึงอ่ะ ให้มาทำมาหากินอยู่ประเทศกู ฉะนั้นถ้ามึงอยากรบใช่ไหมงั้นมึงก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนบ้านกันกับกูผลักดันกลับส่งไปให้หมด ให้เจ้าหน้าที่ใช้มาตรการเด็ดขาดในการผลักดันมันกลับไปให้หมดไม่ต้องให้มันมาอยู่ไม่ต้องมาให้มันมาแย่งงาน คนไทยอันเนี้ยทำได้ ถ้าเรารู้สึกว่าโกรธแค้น ผู้นำประเทศมัน โกรธแค้นทหารประเทศมันและก็ไม่อยากให้ คนของประเทศมันมาอยู่ประเทศเรามาทำมาหากินมากินมานอน แล้วก็กินบนเรือนขี้บนหลังคาแบบนี้ก็ต้อง ผลักดันช่วยกันไปผลักดัน ผ่านรัฐบาล ผ่านหน่วยงาน ที่รับผิดชอบดูแลให้ผลักดันเอาคนพวกนี้ออกไปให้หมดเอาแรงงานเขมรกลับบ้านไปให้หมดอันเนี้ยทำได้เลย แล้วคุณก็จะไม่ต้องมานั่งแบบเหม็นขี้หน้ามัน ไม่ต้องมานั่งเหม็นขี้หน้ามันไงก็ต้องผลักดันกลับไปให้หมด ต้องเอามันออกไปค่ะ อันเนี้ยทำได้